ขอเชิญประชาชนทั่วไปเลือกซื้อสินค้าทางการเกษตร พืชผักผลไม้หลากหลายชนิด ปลอดสารพิษ 100% จากแปลงเกษตรที่ผลิตเองจำหน่ายเอง ตลาดแปลงเกษตรภายในบ้านพักข้าราชการทหารอากาศทุ่งสีกัน ถนนเดชะตงคะ ดอนเมือง กรุงเทพมหานคร จำหน่ายทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป สินค้าทางการเกษตรสดๆ เก็บจากแปลงผลิตแล้ววางจำหน่ายทันที สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำวันศุกร์ที่ 27 ตุลาคม พศ 2566 โครงการชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนผู้ปกครองรายได้น้อยนำผู้ชมไปชมการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษเตรียมความพร้อมของ อะคาเดมี่นาคประดิษฐ์จูเนียร์ ในวันนี้ได้เชิญเยาวชนจากวัดบางพูนจังหวัดปทุมธานี คือทีมป๋าวิทย์ FC มาซ้อมทีมเพื่อเตรียมการแข่งขันรายการสมานมิตรยูธคัพ ซึ่งจะเปิดเพลงแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม พศ 2566 ที่สนามศิษย์สมานอะคาเดมี่ ถนนไทยราชเขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร
นี่แสดงมาทั้งบางพูนเลยเหรอ เอามาหมดเลยยุวชน
ก่อนทำการแข่งขันนักกีฬาทั้งสองทีม ทั้งทีมนาคประดิษฐ์จูเนียร์และป๋าวิทย์ FC ได้ทำการวอร์มอัพร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายในการทำการแข่งขัน เป็นเวลา 30 นาทีทั้งสองทีม จากนั้นเวลา 9:30 นาทีเกมเริ่ม battle โดยคู่แรกเป็นการแข่งขันในรุ่น 10 ปี โดยในแต่ละรุ่นทำการแข่งขันกันรุ่นละ 3 ควอเตอร์ ควอเตอร์ละ 20 นาที พักระหว่างควอเตอร์ 7 นาที
อย่าดูบอลหาดูบอลหา หาดูบอลดิดูตัวเขาดิ โอ้ยอย่าเล่นเยอะติดกู จ่ายเบสจ่าย เอ็น ต้องถอยเยอะ กบดิเล่นชิงเล่นก่อนโค้ชอย่าหยุด หาอย่างนั้นแหละ เอาลง จับบอล เข้าที่หารอย่าถอยดิ ถอยดิ ไปนั่นน่ะไปได้แล้วน่ะ
คู่ที่ 2 เป็นการแข่งขันในรุ่น 12 ปี โดยทั้งสองรุ่นนาคประดิษฐ์จูเนียร์ไม่ได้เน้นผลการแข่งขัน เน้นไปทางด้านปรับระบบทีมและจูนทีมให้นักกีฬาทั้งสองรุ่น เล่นตามระบบแบบแผนที่ผู้ฝึกสอนได้เตรียมไว้เพื่อสู้ศึกสมานมิตรยูธคัพ โครงการชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนผู้ปกครองรายได้น้อย ขอขอบคุณที่ปรึกษาคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่สนามฟุตบอลแฟลตทหารอากาศทุ่งสีกันทุกท่าน ที่อนุเคราะห์ให้ใช้สนามแข่งขันในครั้งนี้